ดีที่ขอเอาใจสายบุญกันนะคะ ด้วยการพาไปชมความเป็นที่สุดของประเทศไทยค่ะ โดยเฉพาะการไปกราบไหว้ขอพรพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยยังไม่พอ พาคุณผู้ชมไปขึ้นสกายวอล์กที่ยาวที่สุดในประเทศไทยด้วยนะคะ ว่าแต่จะเป็นที่ไหนตามไปเช็คอินให้ถึงที่เลยค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะเริ่มต้นด้วยภาพมุมสูงที่แสดงให้เห็นถึงความวิจิตรงดงามของพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมินะคะเป็นพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ประดิษฐานไว้ภายในพุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะหนึ่งในแลนด์มาร์คยอดนิยมประจำจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะที่ดึงดูดพุทธศาสนิกชน ตลอดจนนักท่องเที่ยวให้เดินทางมากราบไหว้ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวในช่วงต้นปีแบบนี้ นอกจากเราจะได้ชมความวิจิตรอลังการของพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะเมื่อมาที่นี่ นักท่องเที่ยวก็จะต้องเดินขึ้นไปบนสกายวอล์กเมืองโบราณอู่ทองค่ะนี่เป็นสกายวอล์กที่ยาวที่สุดในประเทศไทยที่สร้างขึ้นแบบไร้เสาค้ำยันอยู่ริมหน้าผามังกรแบบนี้ด้วยนะคะ เราก็จะเห็นบรรดานักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศต่างให้ความสนใจขึ้นมาชมสกายวอล์กแห่งนี้ เพื่อชมทัศนียภาพที่สวยงาม แม้ระหว่างเดินบางคนอาจจะดูกล้ากล้ากลัวกลัวต้องเดินตามเหล็กคานบางคนถึงขั้นต้องเปลี่ยนเป็นคลานกับพื้นแทนการเดินเพราะว่ากลัวความสูงแบบนี้ และหลายคนถึงขนาดต้องซื้อยาดมติดตัวมาเลยนะคะเพราะว่ากลัวจะเป็นลมระหว่างทางแต่สุดท้ายก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่ามาเที่ยวที่นี่แล้วไม่ผิดหวังจริงๆค่ะเพราะว่าเมื่อเดินขึ้นมาข้างบนเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความสุขจังเลย เราได้ชมทัศนียภาพที่สวยงามถ้ามีโอกาสเนี่ยจะต้องกลับมาเที่ยวอีกแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่กลัวความสูงนะคะโดยเฉพาะเด็กๆนะคะก็จะมีสไลเดอร์ภูทรด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมนี่เป็นเนินสนามหญ้าสีเขียวขจีสวยสดงดงามเป็นวิวโดยรอบเลยนะสวยงามแบบนี้วิวรอบๆก็สามารถมองเห็นพระแกะสลักองค์ใหญ่ให้เด็กๆได้สไลด์ตัวลงมาอย่างสนุกสนานแบบนี้ค่ะเรียกได้ว่ามาที่นี่นะคะครบจริงๆค่ะได้ทำบุญกินลมชมวิวดังนั้นเนี่ยใครสนใจต้องรีบมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ด้วยตัวเองนะคะแวะมาเช็คอินได้เลยนะคะที่พุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรีพิกัดอยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีที่นี่เขาเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่แปดโมงเช้ายาวไปจนถึงห้าโมงเย็นค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ